สวัสดีครับผมนะครับ ผม guardian นะจ๊ะ จุ๊บๆนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Year Walk พร้อมกับลูกไฟ ปริศนา โอ้ my god มีให้ใส่ username password ด้วยวะ คืออะไรวะ มันบอกว่าให้ไปหาที่มืดๆ สรุปคือต้องเอาลูกไฟนี่ไปมืดๆใช่ไหม เชี่ยบรรยากาศไม่น่าขนลุกวะ ตอนนี้ part ที่แล้วหลังจากเราเจอแพ้นะครับ เสียงอะไรวะ ฮัลโหล เสียงง่วงอะไร ไม่ ไม่ เสียงอะไร มีดนตรีด้วย มีดนตรี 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 ดนตรีพ่อมึง เส้นเงานี่เราเดี๋ยวเราลองไปขีดเส้นดูนะตรงเนี้ย อ่า แผนที่ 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 อีดอหมา เสียงมึงน่ากลัวสัตว์ รูนสโตน โอเค อยู่ตรงนี้นะ เดินขวาแรกเลยนะครับผม ขวาแล้วก็ขึ้นก็เจอเลย จุดบน จุดกลาง ทะแยง ลง จุดอะไรวะ ซ้ายบน กลางล่างแล้ว โอเค จำได้ละ โอเค ลูกไฟไปกับพี่ไป ตอนนี้วิญญาณเด็กสี่คนกลายเป็นลูกไฟไปแล้วนะผม น่าจะเกินแล้วมั้งเนี่ย อ่า นี่ไง โอเค แล้วไงต่อวะ อ้าว เงิบเบย มันมีหินหลายอันนี่ว่ะ เออ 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 ใช่ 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 มันมีหินหลายอัน โอ้ย อยู่นี่อันนึง โอเค เดี๋ยวผมไป ก่อนที่เราจะไปลูกไฟเนี่ย เรามาหาหินกันดีกว่า อ่า โอเค ขึ้นแล้วก็ ลงนะครับ ไม่เอาไม่เข้า ลงนะฮะ กูอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ลงอีกเหรอ โอเค ลงอีกว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไม่มีทางลง โอเค ลง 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 ฮัลโหล หินอยู่ไหน โอ้ my god อันนี้ สัญลักษณ์แปลกๆนะครับ เป็น ขึ้นไปแล้วก็เป็นโบโบข้างบน โอเค พอจำได้ละ เดี๋ยวก่อนเรา โอเค ขึ้น เดี๋ยวขึ้นอีกรอบหนึ่ง ขึ้น โอเค ผ่านตรงนี้ไป ปวดตบแป๊บนึงตบแป๊บนึงโอ้ย เดี๋ยวตรงนี้เราต้องเอ้ยตรงนี้ไปยังไงวะ อ๋อมาจากเต็นท์ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เลย เอ้ยความจริงก็ถึงแล้วนี่หว่า ไอ้ความจริงเราเอาลูกไฟฝากไว้ ที่ นี่ไม่ใช่ โอเคลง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  มันเมื่อยมือเว้ยเฮ้ย อย่างนี้ใช่ป่าวะ โอเคใช่นะครับ เหลืออีกอันเดียวนะฮะเดี๋ยวเราฝากรถไฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคดูแมปนิดนึง ขึ้นขึ้นลงลง เอ้ยไม่ใช่ขึ้นขึ้น ลงนะครับ ขอไปเช็คดูก่อนว่ามันไปได้หรือไม่ ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงนะฮะ ลง แล้วก็ยาว สไลด์ยาวเลยพี่น้อง ว้าว ไอ้สัญลักษณ์นี้มันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างนะครับ something oh my god ชิบหายแล้วมึง โอ้มืดเฮียโอ้ ลูกไฟลูกไฟลูกไฟครับผมลูกไฟครับผม โอ้ยเฮียขนลุกเลย โอ้โห เมื่อกี้นี่กระพือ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 เชย โอเค อ่ะ ไปกับพี่ไหมน้อง โอเค ตรงนี้น่าจะ ผ่านมาไม้มายาวครับผม อ่าโอเค เฮ้ยไอสัญลักษณ์นี้มันคืออะไรวะ โอ้ my god เชี่ย กูหลบก่อน อย่า มีอะไร โอ้ยเชี่ย โอ้ แล้วยังไงอะ ฮะ อันนี้คือเอาออกใช่ไหม โอเคแล้วเอาออกไงอะ โอ้ โอ้ โอ้ขึ้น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 โอเคขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โอ้ โอ้ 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 อ่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ ไอ้ ไอ้นกเฮี้ยนี่มัน ฮัลโหล อะอะไรวะเย็บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันอ้าแปลกๆวะเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตัวอะไรอ่ะ เอ้ย มันคือตัวยั่ง เอาไม่มีอะไรแย่งนะเอาได้กุญแจซะอย่างนั้นนะครับผม นะฮะก่อนได้กุญแจเราก็ มาดูตรงนี้ก่อน ลากจุดบนแตะกลางลงมาลงมาขึ้น ลงมาตรงนี้ โอเค ไอ้เชี่ยไม่อยากอยู่ตรงนี้นานๆนานๆขอออกขอออก เฮ้ย ออกออกออกโอ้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  เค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  โอ้ my god ได้กุญแจมาง่ายๆงงๆไอ้อีกานั้นมันจะมาทำไมวะ มาสกุลหล่อนเลย โอเคลงสิ เมื่อกี้มันยังไงนะ เอาลืมเลยชิบหายละ เอิ่ม อ่า แล้วยังไงวะ ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร ลูกศรชี้สองดอก ไม่มี ไปนู้นซ้ายขวา <coughs> ซ้าย คืออะไรอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา เออไม่มีเลยนะไม่มีนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา เดี๋ยวกูกูจดแป๊บไอ้ห่า มึงมาอย่างนี้ จดไม่ทันนะเว้ย ซ้ายขวาขวาซ้ายเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา โอเคจดก่อนจดก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้าย ขวาโอเคจดแล้วเว้ย ไปพี่น้องไปไหนต่อล่ะโบสถ์ไงโบสถ์ไง โบสถ์โอ้โหขึ้นยาวเหมือนกันนะเนี่ย เอิ่มขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกทีนึงแล้วก็สุดทางเราก็ขึ้นนะครับผม โอเคไปกุญแจ คงไม่เจออะไรละมั้ง มั้งนะ อ้ายถึงแล้วครับผม ขายมัน ขายสิครับ อ่า แล้วจุดๆนี้นะผมนะจุดๆนี้นะครับเราก็เข้าโบสถ์เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ยังไงวะ เด็กม้า เอ้ยไม่ใช่ผู้หญิง ม้า ไอ้นั่นแล้วก็อีกาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเป็นสัญลักษณ์นี่หว่า อันนี้น่าจะเป็นนางไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นม้าในหนองน้ำอันนี้น่าจะเป็นเด็กวิญญาณเด็กอันนี้จะเป็นอีกา แล้วเมื่อกี้ โอ้โอ แล้วไงวะ เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อมันจะมีสัญลักษณ์ หินหินหินเลยหุยหินเลย List the tombstone to sky Tree carrying whole half answer stone written The outer half tombstone hidden into the darkness โอ้ให้หาเนี่ย โอ้ god คือให้ไอ้ไอ้สัญลักษณ์ตามต้นไม้น่ะมันคือคำใบ้เว้ยว่ามันมีกี่อันอะไรยังไงขอเวลาไปหาแป๊บหนึ่ง นะครับหลังจากการเดินตามหารหัสมาอยู่ประมาณสิบสี่สิบนาทีนะครับ เราก็ไปเจอรหัสในห้อง ห้องมืดๆไอ้ห้องนั้นน่ะนะครับ รหัสอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะสี่ ใช่ป่าวะ อ้าวไอ้เหี้ยใช่เฉยเลย อย่าถามว่าได้มันยังไงนะครับงงงงเหมือนกันคือมันงงงมึนมึน โอเคได้แล้วหญิงอยู่ข้างบน ม้าอยู่ข้างล่าง ประตูก็เปิดออกมา กลายเป็นบ้านอยู่ข้างใน อ๋อฮะ อะไรวะ หาหมุนได้ด้วยเว้ยเฮ้ย เป็นสัญลักษณ์แพ้เลยนะ แพ้เหรอ แพะเนี่ยนะ ว้าว โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน part หน้าดีกว่านะครับ เกมเนื่องจากเกมมันจบไว้ เราก็เลยต้องแตกแขนงนิดแตกแขนงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว พอจบเกมแล้วเนี่ย เราจะมีปริศนาดำมืดนะครับ ใน เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะที่ปรากฏในเกมนะครับ พวกนิยายไม่ใช่นิยายดิเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับต่างๆที่ปรากฏในเกมมาผมจะทำเป็นซีรีส์อธิบาย แต่ละตัวให้ฟังกันอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าซึ่ง น่าจะเป็น part สุดท้ายของเกมนี้ แต่ยังไม่ใช่ part บทสรุป นะครับผม part บทสรุปก็จะมีทั้งบทสรุปทั้งเรื่องราวของ สิ่งลี้สิ่งลี้ลับทั้งสี่อย่างนะครับ ทั้งสี่ห้าอย่างที่ปรากฏทั้งนางไม้เอ่ย อ่า ม้าในหนองน้ำแล้วก็วิญญาณเด็กนะครับ แล้วก็อีกานะฮะ สุดท้ายก็ ในโบสถ์นี้มีอะไรกันอ้อ เดี๋ยวไปดูกัน part หน้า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 นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดี จุ๊บจุ๊บ